สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สวัสดีค่ะ CHOCOLAMELON ค่ะ วันนี้นะคะเรามากับกาชา อันสตา Music ค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปกดกาชา อันสตา Music ครั้งแรกของเรานะคะ จริงๆแล้วเราเล่น อันสึตะ Music มานี่ประมาณเท่าไหร่แล้วนะ ประมาณปีกว่าๆได้แล้วนะคะ คือเล่นเริ่มเล่นตอนที่ อันสึตะ Music อะเพิ่งเปิดได้ไม่กี่เดือนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ค่อยจะได้เข้ามากดกาชาอะไรสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเน้นปั่นอีเวนต์มากกว่า รอบนี้นะคะ เนื่องในโอกาสที่เริ่มปีใหม่นะคะ ทางอันสึตะนะคะ ก็จะมีกาชามาให้เราได้ทดสอบดวงกันทั้งหมดสามกล่องนะคะ กล่องแรกก็คือกล่องนี้ค่ะ เป็นกล่องการันตีห้าดาวนะคะ หมุนสิบครั้ง จำกัดหนึ่งคนหนึ่งครั้งนะคะ โดยใช้เพชรเสียเงินทั้งหมดสามร้อยเม็ดนะคะ ต่อไปอันที่สองนะคะ จะเป็นกาชาทดสอบดวงนะคะ อันนี้จะเป็นกาชาที่มีเรทห้าดาวนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สี่ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือทั้งกล่องจะมีแค่สี่ดาวกับห้าดาวเหรอ อ๋อไม่ใช่ คือยังไงอ่ะ เหมือนกับว่าโอกาสออกในหนึ่งครั้ง อันนี้เราก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ คือมันยังไงนะ คือมันไม่ได้มีแค่สี่ดาวกับห้าดาวอย่างเดียวนะคะ อันนี้เหมือนกับว่าโอกาสที่จะออกห้าดาวกับสี่ดาวเนี่ย เป็นอย่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องลองมาดูกันตอนกดจริงทีนึง แล้วก็กล่องที่สามนะคะ จะเป็นกล่องสวัสดีปีใหม่นะคะ สิบโรเหมือนกัน อันนี้จะการันตีสี่ดาวขึ้นไปหนึ่งใบนะคะ อันนี้จะใช้ตั๋วกด เอาเรามีหนึ่งใบ อันนี้น่าจะแจกทุกคนนะคะ คิดว่า งั้นเรามาเริ่มกดกล่องแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ กล่องการันตีห้าดาวนะคะ ที่ใช้เพชรเสียเงินจำกัดหนึ่งคนหนึ่งครั้งนะคะ เราดูก่อนการ์ดมีอะไรบ้าง การ์ดที่ใส่มาในกล่องนี้ก็จะเป็นการ์ดทั่วไปนะคะ ที่ปกติอยู่ในกล่องอยู่แล้ว อื ลองกดกันดีกว่า ลุ้นว่าเราจะได้ใคร เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม คนแรกที่จะมาในปีนี้ คนนั้นก็คือ โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้การันตีห้าดาวไม่ใช่เหรอ ทำไมมัน <laughs> เป็นสีลุ้งอะ <laughs> เออคนแรกที่มาของปีนี้นะคะ คือซูบารุจินะคะ เราจะได้ห้าดาวใคร
アイドルというこの謳歌、一つ
อ๋อ
咲かせてみせましょう。
โคฮาคุคุงที่ขึ้นปกกาชานี่ วิน่ารัก อันนี้ยังไม่เคยได้เลย ยังไม่เคยได้ห้าดาวโคฮาคุคุงเลยมั้งรู้สึก อ๋อ นี่ไงใช่ เป็นนิวจริงด้วย แล้วก็ได้อิซึมิซังมานะคะ ใบใหม่ อืม เกลือเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็การันตีห้าดาวก็โอเคนะคะ มาต่อไปกล่องที่สอง กล่องทดสอบดวงนะคะ อ้าวจุนจุนน่ารัก อ้าวมิกาจัง ลูกรักค่ะลูกรักมิกาจัง โอ้ห้าดาว
見せてあげよう。これが僕の芸術に触れるということなのだよ。
โอชิซังเอ้ยอันนี้ได้หรือยังนะ เคยได้หรือยัง เคยได้แล้วใบที่สองวิดีใจจัง เหมือนดีกว่ากล่องที่แล้วเลย <laughs> อันนี้ใช้เพชรฟรีได้นะ แต่ว่าเหมือนแบบดีมากเลยอ่ะ คือได้ห้าดาวแล้วก็ได้สี่ดาวสองใบด้วย แล้วก็มีได้คาสาคุงมานะคะ สามดาวใบใหม่ ได้โอชิซังห้าดาวนะคะ เป็นใบที่สอง แล้วก็มิกาจังใบที่สี่ แล้วก็จุนจุนสี่ดาวใบใหม่นะคะ เฮ้ยดีนะกล่องเนี้ย <laughs> ทำไปเล่นไปนะ แสดงว่าปีใหม่ปีนี้เราจะดวงดีนะคะ เพราะเราได้ห้าดาว ต่อไปมากล่องนี้นะคะ กล่อง Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะคะ การันตีสี่ดาวหนึ่งใบ โหลดนานจัง โหลดนานแปลว่าจะได้ห้าดาวหรือเปล่านะ เฮ้ย จริงว่ะ มาสีลุงเลยอะ <laughs> อะไรเนี่ย สตาร์เมเกอร์
みんなと一緒に未来へ行進していこう。
พี่โนจัง อ้า ใบนี้มีหรือยังนะ เหมือนยังไม่มีเลย ใช่ไหม อ้า น้องโซมา น่ารัก อ้า มิตสึรุ อ่ะ อาราชิจัง เฮ้ย ห้าดาวสองใบเฮ้ยเดี๋ยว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 
願いを叶えてみせよう。僕たちの望む夢の先へ。
ทำไม ทำไมดีจังเอาเอจีเซมไป เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมกล่องนี้ดีจังวะ อันนี้แค่การันตีสี่ดาว ขึ้นไปหนึ่งใบปะ ทำไมได้ห้าดาวมาสองใบ แล้วได้สี่ดาวกี่ใบเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามใบ อุ้ย กล่องนี้ดีเกินไปแล้วนะเนี่ย โอ้ my god <laughs> โอ้ย สุดยอด ชอบอะ ชอบกล่องนี้จัง <laughs> ก็ได้ฮิโรจังมานะคะ ห้าดาวใบใหม่หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ฮิโอริมาสามดาวใบใหม่นะคะ แล้วก็น้องโซมะสี่ดาวหนึ่งใบใบใหม่ แล้วก็ได้ มิตสึรุสี่ดาวใบใหม่หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ อาราชิจังสี่ดาวใบที่หก แล้วก็ได้เอจิเซมไปนะคะ ห้าดาวใบที่สามแล้ว ได้เอจิเซมไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเคค่ะ แล้วก็จบการกดกาชาปีใหม่ ของอันสึตะไปเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับเราก็คือที่ผ่านมา กดกาชาอันสึตะก็คือเกลือมาตลอด ห้าดาวออกยากมาก แต่รอบนี้คือแบบ อึ้งมาก คือได้ห้าดาวทุกกล่อง แล้วโดยเฉพาะกล่องสุดท้าย ได้ห้าดาวสองใบ คือใช้ดวงหมดตั้งแต่ต้นปีเลยว่างั้นเถอะ ทุกคนก็ลองไปกดกันดูนะคะ แจ่มมากจริง คุ้ม สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ขอให้ได้ทำในสิ่งที่ต้องการนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ บ๊ายบาย